tonjo สอนปั้น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนปั้นหัวสิงโตจิ๋วแบบง่ายๆนะครับผม เพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะครับ inbox เข้ามาบอกว่าให้พี่ tonjo ช่วยสอนปั้นหัวสิงโตจิ๋วให้หน่อยครับ ครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า มีวิธีการปั้นแบบง่ายๆอย่างไร มาดูกันครับ อันดับแรกนะครับให้เราหาดินน้ำมันนะครับหรือดินญี่ปุ่นก็ได้นะครับมานะครับผมหรือดินชนิดไหนที่ปั้นได้นะครับ เอามานวดนวดสัก แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ปั้นเป็นวงเอ่อเป็นลักษณะกลมๆนะครับ แล้วเราก็จะมาขึ้นรูป ปากของสิงโตก่อนนะครับ นะฮะ ขึ้นรูปปากนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะเน้นปั้นแบบง่ายๆอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะครับเพราะว่าการปั้นให้สวยนี่ต้องใช้ระยะเวลา ในการฝึกฝนนะครับแล้วก็ การปั้นนี่ต้องนานนิดนึงแต่ว่า ด้วยความข้อจำกัดของดินถ้าปั้นช้ามันจะแข็งนะครับ เลยต้องรีบปั้นนะฮะแต่ถ้าใช้ดินน้ำมันนี่ต้อง ใช้ระยะเวลายาวนานได้เพราะว่ามันจะไม่แข็งตัวนะครับ นี่นะฮะเราก็จะปั้นอย่างนี้นะครับขึ้นปากเสร็จแล้วนะเราก็จะ ดูทรงว่ามีโหนกมีหัวทุยๆนะครับผม ลักษณะแบบนี้นะฮะนี่คือด้านข้างที่ให้เห็นนะครับ ก็จะมีโหนกมีปากอันนี้ปั้นโครงคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับผม นะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าผมรีบปั้นให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะครับแต่ต้องการเน้นให้เห็นถึง วิธีการที่ ง่ายๆนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ เอาดินมาส่วนหนึ่งปั้นเป็นกลมๆนะครับเราจะมาทำจมูกนะครับ ตรงกลางก่อนนะครับจมูกตรงกลางจะใหญ่นะครับแล้วก็ ปั้นอีกสองก้อนเล็กๆนะครับ เป็นข้างจมูกนะครับอ่าเป็นข้างจมูก นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ หัดปั้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็สวยนะครับ นี่นะครับ อ่าถ้าเราเห็นว่าโหนก มันต่ำไปแล้วก็ปั้นแปะโหนกลงไปอีกหน่อยให้มันสูงขึ้นโหนกมัน หัวสิงโตมันจะได้สูงๆมันจะได้สวยนะครับ อ่าไม่ต้องรีบร้อน ถ้าใช้ดินน้ำมันก็ไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่ามันจะไม่แข็งตัวแต่ถ้าเป็นพวกดินญี่ปุ่นหรือดินปั้นอย่างอื่นมันจะแข็งตัวเร็วนะครับก็เลยต้องรีบร้อนปั้นให้มันดู นะครับอย่างนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็เอามาอีกก้อนหนึ่งนะครับ เราจะทำตาปั้นเป็นกลมๆแล้วเราก็บีบ ให้เป็นแล้วก็แปะลงไปก็จะได้ตาข้างหนึ่งแล้วนะฮะเห็นไหมครับ ง่ายมากเลยครับน้องๆอ่าแล้วอีกข้างหนึ่งเราก็ปั้นอีกกลมๆแล้วแปะไปอีกครับอ่าเห็นไหมเป็นตาแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนี่ ถ้ายังไงเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆท่านอื่นด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เรื่องราวดีๆของช่องตันโจวาไรตี้ด้วยนะครับ อ่านี่เสร็จแล้วนะครับเราเห็นว่าโหนกต่ำอีกเราก็แปะลงไปอีก ปั้นเป็นยาวๆแล้วก็แปะ ไปที่โหนกให้โหนกมันสูงแล้วก็ปรับแต่งนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อ่า ต้องบอกก่อนว่าบางท่านบอกเอ๊ะทำไมพี่ตันโจปั้นออกมาไม่ไม่สวยอันนี้ผมปั้นให้ดูคร่าวๆนะฮะให้เห็นว่าขั้นตอนการปั้นแบบง่ายๆมันเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าจะเอาสวยต้องต้องใช้เวลานะครับผม เวลาผมก็น้อยไม่ค่อยมีครับเวลาเหลือน้อยครับ <laughs> ครับผม แก่แล้วนะครับเวลาเหลือน้อยต้องรีบนิดนึงครับ นี่นะครับอ่าเราก็จะได้ทรงหัวมีหูมีตา นะครับผม นี่ครับ ส่วนไหนนะครับที่ ดูแล้วยังไม่ได้ดุลแล้วก็เพิ่มลงไปอย่างนี้ผมเห็นตายังไม่ได้ไอ้ปากยังไม่ค่อยได้ดุลผมก็ปั้นเป็นกลมๆยาวๆนะครับ อ่าอันนี้ผมจะทำเขาให้ดูก่อนคร่าวๆแปะลงไปนี่ อ่ะ ก็จะได้เขาขึ้นมานะครับผม ไม่ยากนะครับ อ่านี่นะครับก็จะได้ ทรงออกมาแล้วครับเห็นไหมครับมีปากมีตามีจมูกมีเขานะฮะ ทีนี้ปากมันเนี่ยบางทีมันยังไม่สวยเราก็สามารถเติมเข้าไปได้ครับก็เอาดินมานะครับ แล้วนวดให้มันเป็นเส้นๆยาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นเส้นตรงยาวๆแล้วก็ปะโค้งๆลงไปเลยนะครับเนี่ยนะฮะ แบบนี้นะครับ นวดเป็นเส้นยาวๆแล้วก็ปรับแต่ง ปะเสริมเข้าไปได้ครับดินน้ำมันหรือดินญี่ปุ่นก็ได้นะครับนี่ฮะปะอ่า มันก็จะออกมาเป็นทรงปากที่สวยนะครับผม อ่าก็จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับถ้ายังไม่พอใจก็ปั้นแปะไปอีกครับไม่ยากครับ อ่า ตรงไหนไม่สวยเราปรับแต่งได้นะครับ อ่า นี่นะครับอ่าผม ดินมันนิ่มนะบางทีเราจับไปจับมามันตรงนี้ได้ทรงพอจับอีกทีมันเสียทรงนะครับ เราก็ต้องกลับมา กดลงไปใหม่นะครับอ่ามันก็จะเป็นทรงแบบนี้แล้วนะครับผม นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ออกมาใกล้เคียงแล้วครับทีนี้เราจะเห็นว่านะครับ ตรงแก้มมันนะครับ นะฮะ ยังแฟบๆอยู่เดี๋ยวผมจะต้องเติมดินน้ำมันแต่เอาไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมจะมาทำ ส่วนของปากให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะ ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็บีบให้แบนเหมือนครึ่งวงกลมนะฮะเหมือนปากนะฮะ นี่นะครับง่ายมากเลยครับน้องๆลองดูครับนี่ฮะปากแปะลงไปครับได้ปากแล้วครับเห็นไหม เห็นไหมครับออกเริ่มเหมือนแล้วครับ ตรงไหนไม่สวยเราก็เอาดินน้ำมันไปเติมได้นะครับตาไม่สวยก็เติมฮะ อันนี้จะเห็นว่าน่าจะตอบตอบเล็กนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเติมแก้มให้ดูนะครับ นี่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะเติมให้ดูนะครับ โหนกแก้มยังไม่ได้เติมนะครับ ที่มันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดเพราะว่าอะไรเพราะว่าดินมันนิ่มครับ บางท่าน อาจจะใช้ดินคนละแบบมันก็จะมีความแข็งนะครับ อ่านี่ครับก็จะออกมาเป็นทรงใกล้เคียงแบบนี้ละฮะนี่นะฮะนี่ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับผม ผมก็จะทำหูคร่าวๆให้ดูนะครับหูก็ไม่มีลายปั้นเป็นกลมๆ บีบแบนแปะลงไปนี่เป็นหูละเห็นไหมครับ ง่ายมากครับ นี่ครับแปะลงไปเลยครับนี่ ก็จะได้หูสองข้างเรียบร้อย นี่เห็นไหมครับ เป็นไงครับน้องๆเพื่อนๆง่ายใช่ไหมครับ ทีนี้เราฝึกปั้นบ่อยๆมันก็จะสวยเองนะครับแรกๆมันอาจจะยังไม่สวย มีน้องๆหลายคนบอกพี่ครับผมปั้นเท่าไหร่ก็ไม่สวยนะครับ ไม่เป็นไรครับฝึกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันสวยเองครับ มันสังเกตทรงนะครับนะฮะ นี่ครับ ออกมาก็เป็นทรงตอบๆนะฮะเดี๋ยวเราต้องมาเติมแก้มนะครับ เราก็เอาดินนะเอาดินมานะครับส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเติมตาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นี่ ก็จะได้เป็นลูกตานะฮะไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ยาก อย่าลืมนะครับเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดกันตอนดีๆนะครับเผื่อมีอะไรมานะครับผม ฮะ ทีนี้ ผมเห็นว่าตรงแก้มมันนะครับตรงแก้ม มันยังตอบต่อไปเดี๋ยวเราจะปั้นนะฮะ ดึงดินมานิดนึงครับปั้นกลมๆนะครับบีบหัวบีบท้ายนะครับให้เป็นเรียวๆนะครับให้ตรงกลางมันป่องๆนิดนึงนะฮะ แบบนี้นะครับ บีบหัวบีบท้ายนี่ครับตรงกลางป่องๆเราก็แปะลงไปเลยครับเป็นรูปแก้มฮะ แล้วก็ไป แล้วก็เกลี่ยให้มันเนียนๆนะครับก็จะได้แก้มสิงโตมาแล้วครับ เห็นไหมครับไม่ยากครับก็ได้แก้มสิงโตมาแล้วครับ อีกข้างหนึ่งทำเช่นเดียวกันครับ ปั้นดึงดินน้ำมันออกมาหรือดินปั้นออกมานะครับกลมๆแล้วก็บีบหัวบีบท้ายนะครับ ให้ตรงกลางมันป่องป่องๆนะครับแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็แปะลงไปเลยครับ พร้อมกับเกลี่ยให้มันเนียนๆนะครับก็จะได้แก้มสิงโตนะครับเห็นไหม ครับ อ่านี่ฮะใกล้เคียงไหมครับผม คือหลังจากปั้นหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าน้องพอใจแล้วก็ พอดินถ้าเป็นดินน้ำมันเราก็จะเอาไปหล่อเป็นบล็อกได้นะครับ แต่ถ้าเป็น ดินญี่ปุ่นพอมันแห้งแล้ว เราก็เอาไปลงสีนะครับ วาดลายลงสีนะฮะอันนี้ผมทำปั้นกลมๆอีกอันหนึ่งนะครับใส่ไปเป็นโหนก ไอ้ตรงกกหูนะครับเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้ กกหูกลมๆนะฮะทำสองข้างเหมือนกันครับ นี่นะครับนี่ ปั้นออกมากลมๆแล้วก็แปะไปข้างๆเหมือนกันครับกกหูครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นดินน้ำมันพอปั้นเสร็จแล้วเราก็ไปหล่อแบบได้ครับจะได้ทำได้หลายหัว แต่ถ้าเป็นดินญี่ปุ่นนะครับ มันแห้งเสร็จแล้วเราต้องการทำเพียงหัวเดียวนะครับเราก็ รอมันแห้งนะครับสัก สามสี่ ชั่วโมงแห้งเสร็จแล้วก็มาวาดลายแล้วก็เอาสีลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ติดขนนะครับ ให้เรียบร้อยก็จะได้หัวสิงโตออกมาเป็นฝีมือเราเองเป็นหัวจิ๋วนะครับแบบง่ายๆนะครับเห็นไหมครับ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้น้องๆท่านอื่นด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามตอนต่อไปในคราวหน้าว่ามีอะไรใหม่ๆมานะครับ สำหรับในวันนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ ไม่ยากใช่ครับสวัสดีครับ